เป็นสิทธิกูไม่ต้องกลัวกูจะทิ้งถ้ามึงจริงมั่นศรัทธาอย่าแปรผันกูก็จริงจะคุ้มครองและป้องกันทุกคืนวันอยู่ใกล้ไกลไม่รับตาหากเดือดเนื้อร้อนใจให้บอกกล่าวถ้าไม่เกินกรรมเก่าที่หนักหนากูจะช่วยให้ได้ชมสมอุราด้วยมนตราจงสำลิศ ด้วยจิตกูหากมีใครปองร้ายหมายรังแกมันจงแพ้พินาศยับอับอดสูอย่าได้คิดเล่นลับหลังลูกศิทย์กูด้วยแรงคูคูแรงแทงกลับมันคืนมานพรพะจนมนพระการสถานกลับให้ลาลับดับดิ้นสิ้นเป็นผงพ่อกวยเสกปลูกสร้างอย่างบรรจง ก้มกราบลงน้อมใจจิตสิทธิพระครูเปรียบดังเทพผู้เฝ้าช่วยเหล่าสิทธิไม่เคยคิดเอาเปรียบเทียบหวังผลดนบรันรดาลประทานพรสอนสิทธิตนอย่ายากจนอย่าอดอยากฝากไว้เทินกราบสาธุสาธุสาธุ